กราบสวัสดีที่ท่านผู้ชมทุกท่านครับกันอีกหนึ่งครั้งวันเสาร์นะฮะวันนี้นอกจากงาน special แล้วที่ร้านจะมียกล้างช่วงล่างก่อนหน้านี้ที่ส่งงานไปแล้วแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นปัญหาปัญหาเลยปัญหาของใครหลายๆคนที่ มีรถแล้วติดฟิล์ม แถมมาจากศูนย์นะครับ จะบอกว่า ในในกรณีที่แถมมาแล้วมีความร้อนยังคงมีความร้อนอยู่เนี่ย เป็นเรื่องปกตินะครับของแถมนะครับซึ่งเราไม่รู้นะว่าคุณภาพของฟิล์มแต่ละที่ที่เขาแถมมาเป็นยังไงนะครับแต่เราจะมั่นใจได้เลยว่าถ้าเราได้เลือกฟิล์มที่เราเขาเรียกว่ามีข้อมูลมีความชัดเจน มีการรับประกันเรื่องของความร้อนมาเนี่ยรับรองว่าคุณแตกต่างแน่นอนเป็นปัญหาเป็นปัญหาของผู้ใช้รถทุกๆคนเลยจริงๆนะว่าเฮ้ย ติดฟิล์มมาแล้วทำไมยังร้อนนะครับแน่นอนครับผมเลยถามส่วนใหญ่ปัญหาเลยคำถามผมเลยก็คือส่วนใหญ่ที่เจอก็คือฟิล์มนั้นฟิล์มจากอะไรฟิล์มที่ไหนมาเป็นฟิล์มแถมส่วนใหญ่จะเป็นฟิล์มแถมมาเป็นฟิล์มแถมมาแต่เราก็ไม่รู้นะว่าฟิล์มของเขาแถมมาด้วยตัวไหนตอนนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับของแถมนะครับก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปคุณภาพแตกต่างกันไปตามยี่ห้อของฟิล์มฟิล์มมีตั้งแต่หลักพันยันครึ่งแสนนะครับ คุณภาพแตกต่างกันไปเยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าวันนี้ผมแนะนำตัวที่ค่อนข้างเหมาะสมนะกับตัวรถคันนี้วันนี้เป็น Toyota Camry นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เขาติดฟิล์มมาเนี่ยเดี๋ยวผมหันกล้องไปให้คุณดูฟิล์มก่อนนะ นี่ฟิล์มนี่อันนี้อันนี้เป็นฟิล์มที่มาจากตัวรถนะครับที่ที่แถมมานะครับก็มีความมีความใสระดับหนึ่งนะครับมองจากด้านนอกไม่เห็นเพราะว่าตัวเขามีประหลอดหน่อยๆนะครับอันนี้ฟิล์มฟิล์มเดิมนะอันนี้ฟิล์มเดิมจากตัวรถนะซึ่งตอนนี้ผมเอาทิ้งขยะเกือบหมดแล้วแล้วลูกค้าก็ติดมาสักระยะหนึ่งแล้วนะเพราะว่าลอกค่อนข้างยากและกาวก็เยอะอยู่นะแต่ตอนนี้ออกเกือบหมดแล้ว ได้หมดแล้วเนี่ยพามาดูฟิล์มสังเกตไหมฟิล์มเนี่ยก็จะมืดนะไม่ใช่ไม่มืดแต่ว่ายังร้อนอยู่แต่ฟิล์มที่ลูกค้าเลือกวันนี้อยากจะให้มืดกว่าเดิมนะครับซึ่งการที่มืดกว่าเดิมเนี่ยแน่นอนถ้าอยากให้วิสัยทัศน์ดีฟิล์มจะต้องใส ซึ่งตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกยี่ห้อ huper optik นะครับตอนนี้วัดฟิล์มอยู่นะครับแต่ตอนนี้ที่เห็นอยู่นะตอนนี้นะครับกระจกใสอย่างนี้ไม่ใช่ว่าติดฟิล์มแล้วนะครับยังไม่ติดฟิล์มเพราะว่าอันนี้ทำความสะอาดกระจกก่อนนะครับไม่ว่าจะฟิล์มข้างหน้าฟิล์มข้างๆต้องทำความสะอาดกระจกก่อนนะครับก็จะมีการ การนี่เขาเรียกว่าการเอาผ้าคลุมไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันเข้าไปในบริเวณนี้ เยอะๆนะครับก็แน่นอนว่า safety พอสมควรเลยทีเดียว อันนี้ลอกฟิล์มเสร็จแล้วนะลอกฟิล์มเสร็จแล้วกำลังทำความสะอาดตัวตัวกระจกอีกรอบนึงอยู่ นะครับอีกสักครู่ก็จะได้ติดฟิล์มนี่นี่ฟิล์มเก่าอยู่นี่เห็นไหมสังเกตไหมครับฟิล์มเก่าเนี่ยมันจะเป็นประหลอดประหลอดนิดๆแล้วก็ ไม่มีความเย็นเลยนะครับแน่นอนครับหลายๆคนเจอปัญหานี้มาผมคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับเพราะว่าฟิล์มแต่ละตัวแตกต่างกันนะครับตามราคาของเขาตอนนี้เรากำลังเริ่มติดตั้งแล้วอันนี้คือบานหลังนะครับลูกค้าต้องการให้มืดขึ้นนะครับและมืดขึ้นเนี่ยจะต้องค่อนข้างใสแล้วก็ เย็นด้วยนะครับด้วยความปกตินะครับรังสีความร้อนเนี่ยมันจะดูดซึมมันจะดูดจากสีเข้มแต่ว่าตัวเนี้ยผมรับประกันเลยว่ายังไงก็เย็นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าตัวฟิล์มเซรามิกเนี่ยหนึ่งเลยก็เรื่องของความร้อนกันได้ระดับหนึ่งนะครับถือว่าดี ถือว่าดีเลยฟิล์ม huper optik เป็นฟิล์มที่ทาง V-kool เป็นคนเลือกมานะครับสังเกตนะครับถ้า V-kool เลือกใช้ของสิ่งไหนแน่นอนนะว่าเขาต้องเลือกของที่ดีและ และคุ้มกับท่านผู้ใช้แน่นอนนะครับอันนี้ ฟิล์ม huper optik นะนี่แจ้งไว้ก่อนเลยนะครับตอนนี้ขั้นตอนการทำความสะอาดกระจกเนี่ยสำคัญมากเหมือนการเตรียมเตรียมผิวรถเหมือนการเคลือบแก้วนั่นแหละนะครับ ยิ่งยั่วจริงๆนี่ทำมาประมาณชั่วโมงแล้วยังทำความสะอาดอยู่เลยนะครับเพราะว่าฟิล์มเขาติดมาสักระยะหนึ่งแล้วความสำคัญที่สุดก็คือการติดเนี่ยแหละการทำความสะอาดนี่แหละนะครับ แล้วก็หลายๆคนคงสงสัยนะบางคันเนี่ยฟิล์มใสๆเนี่ย ก็เย็นเลยนะครับบางคนติดฟิล์มไปแล้วแต่ฟิล์มใสๆนะครับไม่สงสัยเลยครับว่าทำไมเขาติดฟิล์มแล้วเขายังเย็นอยู่ ยังมีอีกหนึ่งยี่ห้อนะครับที่ที่เรายังคงเน้นกันอยู่นะครับก็คือยี่ห้อนี้นะฮะก็คือฟิล์ม V-kool นั่นเองนะครับสำหรับที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ตัวนี้คือตัว huper optik นะครับก็คือเป็นฟิล์มเซรามิกนะฮะซึ่ง เป็นยี่ห้อที่ทาง V-kool เป็นคนนำเข้าและคัดสรรมาให้ลูกค้านะครับแน่นอนว่าต้องดีแน่นอนแล้วก็ผมกล้ารับประกันเลยว่าสำหรับฟิล์มที่แถมมากับ huper optik นะผมรับรองว่าแตกต่างกันแน่ๆครับสำหรับคันนี้นะคันอื่นผมไม่รู้นะแต่ว่าคันนี้ผมรู้เลยว่าฟิล์มที่เขาแถมมาเป็นเป็นฟิล์มตัวไหนแต่ว่าตอนนี้เราใส่ huper optik เข้าไปเนี่ยรับรองว่าลูกค้าเย็นกลับไปแน่นอนนะครับโอเคสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราจะ ให้ลูกช่างได้ติดตั้งกันต่อเนี่ยเห็นกระบวนการการทำงานเนอะโอเคแล้วก็ เดี๋ยวเราพาไปดูกันอีกหนึ่งคันวันนี้พอดีน่าจะมีตัวอย่างให้เราดูเลย มาสังเกตไหมว่ารถ บางคันนะฟิล์มกระจกใสแจ๋วเลย แล้วเขาทนได้ไหม มันมันเย็นเหรอนะครับพาไปดูกันคันนี้เลยนะครับ พอดีเลย เชื่อว่าคันนี้ V-kool แน่นอน แล้วก็ สังเกตนะครับเป็นฟิล์มค่อนข้างใส แต่บอกก็เลยว่าเย็นนะฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์ม V-kool นะครับน่าจะเป็นตัว วี เค สามสิบ ไม่ก็สี่สิบนี่แหละนะครับบานหน้าซึ่งค่อนข้าง เย็นแล้วก็มาดูข้างๆเห็นไหม มองจากข้างในไปข้างนอกก็ยังใสนะครับแล้วตัวฟิล์มจะมีออกเขียวๆนิดๆนี่แหละครับรถกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่เลือกใช้ฟิล์ม V-kool กันซะส่วนใหญ่เพราะว่าตัวฟิล์มเนี่ย เขาเรียกว่าดีไม่ต้องบอกต่อแล้วอะครับเพราะว่าถ้าผู้ใช้เคยใช้ V-kool มานะครับไม่ต้องพูดถึงแล้วครับ ไปยี่ห้ออื่นไม่ได้แน่นอนนะครับโอเคนะสำหรับวันนี้นะมิกกี้เด็กรถสวยคงยังคงทำงานต่ออยู่นะครับก็วันนี้จะมีการติดฟิล์ม ใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นติดฟิล์มกันร้อนนะครับ V-kool หรือ huper optik ทางร้านเรามีบริการนะครับหรือว่าจะเป็นฟิล์มใสกันรอยฟิล์มใสเปลี่ยนสีรถทำได้หมดนะครับแล้วก็งานหลักของเราคือการเคลือบแก้วแล้วก็ detailing รถนะครับใครที่สนใจจะมาล้างรถก็ยังล้างได้นะครับอย่างเช่น Lamborghini คันนั้นก็คือมาล้างรถกับเรานะก็คือห้าร้อยบาทนะครับคันนี้ถ้ามาติดฟิล์ม เราบริการล้างรถให้ฟรีอยู่แล้วนะครับโอเคแล้ววันนี้มิกกี้เด็กรถสวยลาไปก่อนสวัสดี